เหรียญครุฑบาท 17ค่ะเหรียญครุฑพ.ศ. 2517รับซื้อเหรียญละ15 บาทเห็นไหมคะจากเมื่อก่อนเคยซื้อในราคาเคยซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่60เหรียญละ20 บาทป้านาถเคยรับซื้อเนาะเหรียญละ20 บาทตอนนี้ไม่รับซื้อแล้วนะไม่รับซื้อแล้ว รับซื้อเพียง15 บาทเท่านั้น จะเคยซื้อ6 สลึงไม่รับแล้วเคยซื้อ6 สลึงไม่รับแล้วค่ะไม่รับแล้วขายต่อไม่ได้ ครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ15 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมตัวนี้ไม่แท้ครุฑเก้าเหลี่ยมไม่แท้รับซื้อเหรียญละ10 บาท เก้าเหลี่ยมไม่แท้เก้าเหลี่ยมแท้ เดี๋ยวหามาให้ดู อันนี้ของเขาส่งมานะคะไม่แท้เดี๋ยวของป้านาถไม่รู้ว่ามีไหมไม่เห็นแสดงว่าไม่ได้อยู่ใกล้มือ ไม่สามารถหยิบให้ได้โดยตอนนี้ค่ะเอามีอยู่เหรียญนึงนี้ โอเค ชัดเจนแท้ก็ไม่แท้ ไม่แท้ให้10 บาทแท้ให้30 บาทค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะแท้กับไม่แท้ ชัดเจนเฉียง ครุฑเฉียงพ.ศ. 2522กับพ.ศ. 2520รับซื้อเหรียญละ8 บาทเท่านั้นเมื่อก่อนหน้านี้สัก2 เดือนเดือนที่แล้วป้านาถรับซื้อเหรียญละ10 บาทณปัจจุบันนะคะ ครุฑนะคะพ.ศ. 2522และ20รับซื้อราคาเดียวกันเหรียญละ8 บาทเท่านั้นเหรียญครุฑเฉียงนะคะรับซื้อ8 บาทค่ะที่ใครเคยบอกป้านาถรับซื้อ10 บาทถูกเกินไม่ขายหรอกตอนนี้ไม่รับซื้อแล้วนะคะ10 บาท10 บาทป้านาถไม่รับแล้วค่ะป้านาถรับ8 บาทนะคะ ครุฑเฉียงพ.ศ. 22และ20รับซื้อในราคาเดียวกันคือเหรียญละ8 บาทค่ะทุกคนเห็นไหมคะจากที่ว่า อะไรนะ10 บาทถูกเกินไม่ขายหรอก ตอนนี้10 บาทไม่รับค่ะ10 บาทไม่ค่ะไม่รับซื้อนะคะรับซื้อเพียง8 บาทเท่านั้น ชัดเจนรับอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถบอกชัดเจนนะคะครุฑเฉียงค่ะย้ำอีกรอบหนึ่งครุฑบาท17 15 บาทครุฑเก้าเหลี่ยม30 บาทครุฑเฉียง8 บาทค่ะ ครุฑ สองสีกับครุฑตรงนะคะลักษณะครุฑเขาเหมือนกันเลย ครุฑตรงที่เหรียญเขาจะระบุว่า2525นะคะแต่จำนวนผลิตจริงดูที่นกวายุภักษ์เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ นะคะครุฑตรงพ.ศ. 2525รับซื้อเหรียญละ20 บาทพ.ศ. ผลิตจริงเขาอยู่ตรงนกวายุภักษ์ใต้คำว่าบาทจะมีพ.ศ. ที่ผลิต2526 27 28 29พ.ศ. ที่หายากคือ26นะคะ25 26 27 28 29 28 29ผลิตเยอะ 25ผลิตน้อย26ผลิตน้อย27ผลิตน้อย26ผลิตน้อยสุดเพียง100,000เหรียญเท่านั้นนะคะ ราคาซื้อขายก็เกินหน้าเหรียญแน่นอนอยู่แล้ว เกินปกติอยู่แล้วนะคะ ส่วนเหรียญนี้10 บาท2สีที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ50 บาทค่ะ10 บาทครุฑนะคะ10 บาทครุฑ2สีที่ระลึก จากเมื่อก่อนเคยราคาเป็นร้อยตอนนี้ราคาตก เหรียญนี้เขา ไม่ได้ผลิตน้อยนะคะ ไม่ใช่เหรียญผลิตน้อยหายากแต่เป็นเหรียญมีกระแสค่ะ ได้รับความนิยมมีความต้องการของนักสะสม ราคาจึงสูงอยู่นะคะ แต่ไม่ควรเก็บไว้เก็งกำไรเนาะเพราะว่าเดี๋ยวราคาจะตก